สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ มาเลย เข้ามาแล้วกดแชร์นะครับ วันนี้จะมาย้ำโปรโมชั่นนะครับ ข่าวดีก็ วันนี้มีตัวแทนหลายแบรนด์มากนะครับ ติดต่อมาแบบตาสว่างมาขาย amado นะฮะ ก็ลอง มาฟังดูว่าของเราเนี่ยให้ตัวแทนคุ้มกว่ายังไง แล้วก็ได้รางวัลได้เงินเยอะกว่ายังไงนะครับ อันนี้เสียงอะไร เสียงแอร์ระบายน้ำ <laughs> อ่ะนะฮะก็มาดูกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวรอของแป๊บนึงตอนนี้ไปเบิกทองให้อยู่ ตอนนี้หมดไปพันกว่าแท่งแล้วนะครับเพิ่งวันนี้เบิกมาคือทองเนี่ยเราทำพิเศษเฉพาะ amado นะฮะก็จะ มีที่เดียวนะครับ มันก็จะได้มาทีละล็อต300 แท่ง 500 แท่งพันแท่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยู่ ทั่วประเทศนะครับ ก็จะรู้ว่าการขายสบู่ขายครีมน้ำผึ้งเนี่ยมันก็ง่ายมากเลยนะฮะซึ่ง amado ก็ทำแล้ว 3 ตัวนะครับ เรียกว่า amado mini นะฮะมันนี่เลย อันนี้ใช่ไหม นี่นะฮะให้ดูนะครับ เป็นทองแท่งที่เราแจกนะฮะเพียงแค่สต็อก สบู่นะครับ นี่ค้ากันได้ด้วยนะ200 ก้อนนะฮะนี่ซูมหน่อย ซูมสบู่หน่อยนะครับ นี่เลยนะฮะเราก็จะมีทองแท่งแจกให้นะครับ200 ก้อนนะฮะรับทองแท่งไปเลยโอ้นี่เยอะไปหมดโอ้เต็มไปหมดเลยนะฮะเพิ่งเบิกมา นี่เอาไปจะได้รู้นะครับ ได้กันทีนึงเนี่ยได้กันเป็น10 แท่งเลยนะอันนี้ใครเอาคัตเตอร์แกะให้หน่อย น้องหนูนา โอเคนะครับนี่เพิ่งมาส่งจากร้านทองเลยนะฮะย้ำว่าตอนนี้เนี่ย สบู่แค่200 ก้อนนะครับกำไรเนี่ยเอาไปขายเนี่ยก็กำไรประมาณก้อนละ55 บาทขึ้นไปประมาณ55 บาทนะฮะก็ลดหลั่งลงมาสั่งน้อยก็กำไรน้อยหน่อยสั่งเยอะก็กำไรเยอะหน่อยนะครับแต่ทุก200 ก้อนเราให้ทองทันที1แท่งนี่ มีการันตีด้วยนะครับซูมเข้าไปนิดหนึ่งฮะ เห็นไหมนี่นะฮะ Shining Gold นะครับ ทาดาชัดไหมยังไม่ชัด นี่นะฮะโดยที่สั่งทำพิเศษนะครับด้านหลังเป็นเลข9ไทยด้วยนะครับ นี่นะฮะอันนี้1แท่ง1กรัมนะครับก็200 ก้อนเท่านั้นส่วนครีมน้ำผึ้งเนี่ยที่ใครขายอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยผ่าน lab test นะครับว่าไม่ระคายเคืองต่อทุกๆผิวเลยนะครับ ก็แค่50 ขวดรับทองแท่งไปเลยนะฮะหรือค้ากันก็ได้เท่ากับอันนี้25 ขวดอันนี้100 ก้อนนะฮะก็ได้ทองเหมือนกันนะครับอันนี้ก็รีบๆเลยนะฮะนี่เดี๋ยวเอาทองแท่งกันดูเพิ่งสั่งมาอันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับรอคนมาเอาอยู่นะฮะนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่หมดไปแล้วเป็นพันแท่งนะครับวันนี้เพิ่งมาส่งล็อตใหม่นี่เอาไปทั้งปึ้งเลยอ่ะ นี่นะฮะ นี่พร้อมแจกนะครับซื้อมาแจกจริงๆนะฮะนี่ของเราทองแท่งหมดเลย นะอันนี้เป็นฝั่งของ amado mini นะครับแล้วก็มีข่าวดีด้วยสำหรับคนที่แบบเป็นงานอยู่แล้วหรือว่ามีทีมหรือว่ามีพลังการขายของอันสูงส่งนะครับแล้วก็มีความอยากได้เงินล้านนะฮะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยสะสมยอด5เดือนนะฮะถ้าเป็นสบู่เนี่ย5เดือน 100,000 ก้อนนะครับก็คือเดือนละ 20,000 ก้อนเนี่ย รับทันที1ล้านบาทนะฮะไม่รวมกำไร เพราะถ้าคิดกำไรเนี่ยกำไรอีก5.5 ล้าน แล้วก็รับเงินสดอีก1 ล้านแล้วก็รับทองอีก500แท่ง อีกประมาณ500แท่งใช่ครับนะฮะทั้งหมดนี่คือได้หมดเลยนะสบู่แค่ อันนี้เลยนะฮะ นะครับแสนก้อนใน5เดือนแล้วก็ถ้าเป็นครีมน้ำผึ้งเนี่ยแค่ 25,000 ขวด นะครับใน5เดือนนี้รับทันทีอีก1 ล้านบาทกำไรอีก 3-4 ล้านแล้วก็ทองคำอีกเพียบนะฮะทองคำอีก500แท่งนะอันนี้ได้ไปทั้งเน็ตๆเลยนะฮะก็ย้ำเลยสำหรับคนที่เป็นสาวกของสินค้าราคาแค่120 บาทถึง350 บาทขายได้ง่ายๆทั่วประเทศนะครับ จริงๆแนะนำวิชามารนะซึ่งตอนนี้มีคนทำแล้วนะฮะประมาณ2กลุ่มแล้วก็คือรวมทีมกันมาขายนะอย่างเช่นมีอยู่10คน ก็ไปแบ่งเลยครับเดือนหนึ่งต้องขาย 20,000 ก้อนต่อเดือนใช่ไหม10คนก็เอาไปคนละ 2,000 ก้อนนะฮะ5เดือนเอาไปคนละ 2,000 ก้อน 2,000 ก้อนรวมกันเป็นแสนก้อนพอดีใน5เดือนแล้วก็แบ่งกันคนละแสนเมื่อได้เงินล้านนะครับแล้วก็ไม่รวมกำไรอีกนะกำไรหาร10เนี่ยก็5.5 ล้านก็ได้อีกคนละ 550,000 เท่ากับว่าใน5เดือนนี้เนี่ยได้ทั้งหมดคนละ 650,000 บาทนะครับไม่รวมทองแท่งด้วยนะ 650,000 ใน5เดือนนั่นหมายถึงว่าคุณมีเงินเดือนเนี่ยเดือนละแสนกว่าบาทนะครับแค่ขายสบู่แค่คนละ 2,000 ก้อนต่อเดือนอันนี้ถ้าเป็นทีมนะฮะอันนี้ก็ลองไปคิดดูหรือว่าถ้าเป็นครีมน้ำผึ้งเนี่ยก็ง่ายเลยนะครับก็จำนวนน้อยกว่าด้วย 25,000 ขวด5เดือนเดือนละ 5,000 ขวดนะฮะ10คนคนละ500 ขวดมันจะทำไม่ได้เลยก็เป็นไปไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในวงการการขายสบู่หรือว่าขายครีมน้ำผึ้งอยู่แล้วอันนี้ก็ลองดูนะฮะเรากล้าท้าเลยให้ทุกคนเนี่ยเอาเครื่องคิดเลขมาจิ้มเลยนะครับว่าเราแจกเยอะกว่าจริงๆแล้วก็ขายง่ายกว่าด้วยเพราะเราทำการตลาดให้ตลอดนะครับนอกจากตัวผมเองเนี่ยในฝั่งของ amadomini ก็มี พี่กุ้งสุธิราชอีกนะครับทีนี้เคลียร์ทองหน่อยบัญชีเอาทองไปเก็บนะเดี๋ยวรอ <laughs> มา หนูนามาช่วยเก็บหน่อยเดี๋ยวต่อไปจะพูดถึงเรื่องรถยนต์แล้วนะเป็นดราม่าในวงการอาหารเสริมเลยนะครับเพราะว่า มีหลายแบรนด์แจกรถเบนซ์นะฮะแล้วก็มีมือดีเนี่ยที่ อยากจะหาแบรนด์ในการขายเนี่ยไปกดเครื่องคิดเลขเล่นนะครับไปกดอยู่แบรนด์หนึ่ง เขาได้ยอดขายเท่ากันเหนื่อยเท่ากันนะครับเขาเพิ่งได้รถเบนซ์1คัน แต่ถ้าเป็นอมาโดเนี่ยยอดขายเท่ากันเหนื่อยเท่ากันกำไรมากกว่าด้วยแต่ได้รถเบนซ์ถึง4คันเป็นดราม่าเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกว่า เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในตลาดอาหารเสริมจนผมเนี่ยโทรศัพท์สายไหม้เลยนะครับ พอความจริงแตกกระจ่างเนี่ยเขาเรียกว่า มีคนแย่งมาขายเยอะมากนะครับแต่ว่าเราเลือกคนขายนะฮะเราเลือกเฉพาะคนที่ไม่ตัดราคาแล้วก็มีความรู้ด้านออนไลน์หรือถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะสอนให้นะครับแล้วก็จะเลือกเฉพาะคนที่ขายเฉพาะแบรนด์เราด้วยนะฮะนี่หลักๆเลยเพราะว่าความรู้ที่สอนให้เนี่ยเป็นความรู้โดยตรงจาก ทาง Facebook เลยที่เราเนี่ยส่งทีมไปสัมมนานะครับรวมถึงศึกษาแล้วก็พัฒนาไปด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างมีมูลค่านะครับแต่เราก็สอนฟรีนะครับทีนี้ มาดูว่ามันได้ลดได้ยังไงนะฮะล่าสุดนี่หนักกว่านั้นอีกบัญชีกับ มีทีมการตลาดของคนหนึ่งนะฮะนั่งคิดเลขทั้งวันเลยนะฮะจนออกมาได้ว่าขายแค่เนี่ยที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยแค่นะฮะ แค่วันละ9กล่อง9กระป๋องแต่อันนี้แค่3กล่องใช่ไหม3กล่อง5กล่องเนี่ยทั้งหมดนี่นะฮะลองคิดเล่นๆนะครับสมมุติว่าเราขายอาหารเสริมอยู่แล้วเนี่ยพี่รับจับตรงนี้ฮะพอดีซูเปอร์โลโก้มันบังนิดหนึ่ง คิดตามนะฮะง่ายๆเลย9ใช่ไหมไหนลองเอาสดๆเลยเด้ระหว่างนี้นะฮะลองคิดตามไปพร้อมกันนะครับแล้วก็ใครที่ขายแบรนด์อื่นอยู่ใจเย็นๆนะฮะไม่งั้นเราไม่เติบโตได้ขนาดนี้นะครับลองค่อยๆฟังไปพร้อมกันอยากได้นิสสันมาร์ชฟรีๆนะฮะอมาโดขายยังไงนะครับเริ่มจากคอลลาเจน9กระป๋องต่อวัน กาเน่ฟูและขาว9กล่องต่อวัน ใช่ไหม ส้มม่วงเหลือง ส้มม่วงก่อน9กล่องต่อวันแล้วเหลืองน้องแจม6กล่องต่อวัน ชมพู3กล่องต่อวันขายแค่นี้นะครับติดกันทั้งหมด9เดือน มารับกุญแจรถไปฟรีๆเลยโอ้มันทำได้จริงนะฮะเพราะว่า ต้องบอกตรงๆว่าเราเนี่ยทุกวันนี้บริษัทเรานะครับ เขาเรียกว่าเอากำไรในธุรกิจเนี่ยเหลือไม่ถึง 10% แล้วคือเราให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเยอะมากนะฮะลองคิดแบบในแง่ธุรกิจแล้วกันนะเพราะว่า บริษัทอื่นๆนะครับยังคงกินกำไร กินทั้งตัวแทนกินทั้งลูกค้าเนี่ยนะครับ 20-30% นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ หวังความยั่งยืนนะครับแล้วก็อยากให้ทุกๆคนในระบบธุรกิจเนี่ยมีความสุขนะครับเราก็เลย ตัดกำไรตัวเองอีกก้อนหนึ่งเนี่ยไปซื้อรถให้ตัวแทนนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าท้าเลยนะฮะใครที่แบบว่าโอ้ยคุณเชนมั่วพูดมั่วหาว่า มโนนะครับลองเอาเครื่องคิดเลขไปกดดูก็ได้ยอดขายเท่ากันเหนื่อยเท่ากันนะครับ คนอื่นแจกรถได้คันเดียวแต่เราแจกได้ถึง4คันนะครับอันนี้ยังไม่ต้องรวมถึง รางวัลใหญ่นะไอ้เรื่องรถที่แจกกันเนี่ยเป็นรางวัลกลางๆของเรานะครับเพราะเราแจกบ้านไปแล้ว8ล้านนะแล้วก็ล่าสุดนี่ รถอะไรนะไปดูคลิปดีกว่านะส่งซ่อไปดูนะฮะอันนี้เราแจกง่ายมาก9เดือนขายแค่วันละ50กล่องได้เลย
และในปี 2559 นะคะ
เดี๋ยวยังไม่ถึงอ่ะ
เราได้มีการแจกรถ Mercedes-Benz
ยังไม่ถึงรถเลยเสียงหายเสียงกลับมายัง โอเคอ่ะเดี๋ยวดูเสียงก่อนนะฮะโอ้โทษทีโทษทีนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจมอยู่ที่ Set Point นะคะ โชว์รูมรถสปอร์ตสุดหรูค่ะ แต่ก่อนที่จะมาบอกว่าวันนี้จะมาทำอะไร เจมขอเท้าความก่อนนะคะ ค่ะ ในปี 57 ค่ะ เราเป็นแบรนด์แรกที่แจกทองให้กับตัวแทนจำหน่ายค่ะ ถือว่าเป็นต้นฉบับของการแจกทองเลยก็ว่าได้ค่ะ ค่ะ และในปี 2558 นะคะ เราก็ได้แจกรถ BMW ให้กับตัวแทนจำหน่ายค่ะ ซึ่งตัวแทนก็ขับรถกลับบ้านกันไปเลยสดๆนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมีทริปเที่ยวยุโรปสุดหรูค่ะ กินดีอยู่ดีกับ Amado ด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณบุ๋มบิ๋มนะคะ
และในปี 2559 นะคะ เราได้มีการแจกรถ Mercedes-Benz ให้กับตัวแทนจำหน่ายค่ะ และในตอนนี้ค่ะ โปรโมชั่นใหม่ของเราสะสม 9 เดือน ใครที่มียอดขายตามที่กำหนด รับไปเลยค่ะ Porsche Cayman คันนี้ค่ะ
โอเคนะครับก็อย่างที่บอกไปเราแจกพอสเลยนะฮะเพราะเราคำนวณให้แล้วนะครับขายแค่แบรนด์ละ50กล่องต่อวันนะครับโดยที่อันนี้ก็ลดหลั่นลงไปเหลือ30อันนี้เหลือ10กว่ากล่องต่อวันนะฮะอันนี้ได้พอสเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในวงการอาหารเสริมหรือว่าคนที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่รู้ limit ของตัวเองเนี่ยก็สามารถเติบโตไปด้วยกันได้เพราะว่าทุกๆคนที่ขาย Amado จนได้ 20-30 ล้านเนี่ยนะครับไม่เคยขายแบรนด์ไหนมาก่อนเลยนะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็สอนกันใหม่หมดเลยนะครับทีนี้มาดูฮะถ้าอยากได้รถง่ายๆเนี่ยแต่ย้ำก่อนนะหลายคนอย่าเพิ่งแบบโอ้ยฉันสมัครไม่ไหวนะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับสมัครตัวแทนแค่ 9,999 บาทนะครับทั้งฝั่งลดความอ้วนแล้วก็ฝั่งสุขภาพผิวเลยนะฮะอันนี้เนี่ยสามารถเริ่มเรียนรู้ระบบเรานะครับแล้วก็เรียนรู้เทคนิคการขายแล้วก็พอแข็งแรงเนี่ยก็อัพขึ้น VIP นะครับหลักแสนปุ๊บเริ่มสะสม point รถเลยนะฮะเริ่มเตรียมตัวเก็บรถได้ต้อง9เดือนนะครับเพราะฉะนั้นง่ายมากทีนี้มาดู ลองคำนวณเล่นๆดีกว่าว่าขายกี่กล่องต่อวันถึงจะได้รถนะครับ ขยับมานิดหนึ่งเหมือนมันกินจอเหมือนกันนะอ๋อได้อยู่ได้อยู่โอเคมอนิเตอร์เบี้ยวเฉยๆมาครับ รถคันแรกนะฮะสมมุติว่าเอานิสสันมาร์ชก่อน ขายแค่กล่องส้ม9กล่องกล่องม่วง9กล่อง กล่องเหลือง6กล่อง กล่องชมพู3กล่อง แล้วก็กาเน่กับคอลลาเจนวันละ9กระป๋องกับ9กล่องแค่นี้ติดต่อกัน9เดือนนะฮะหรือวันไหนขายได้มากกว่าก็เบาแรงนะครับก็ทบวันอื่นได้เลยสมมุติวันนี้ขายได้18กระป๋องนะฮะพรุ่งนี้ก็พักผ่อนได้เลยพาลูกเที่ยวได้เลยนะฮะ9เดือนรับรถฟรีทันทีง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าเป็น Honda Civic ล่ะ14กล่องต่อวันนะกล่องเหลือง8กล่องกล่องชมพู4กล่องนะฮะคอลลาเจนกาเน่14กล่อง14กระป๋องต่อวันเอาไปเลยครับ Civic ฟรีคันหนึ่งฮะ ถัดมาครับ เป็นมินิคูเปอร์ครับโอ้โหรถในฝันของสาวๆหลายๆคนแล้วก็หนุ่มๆด้วยนะฮะก็แค่19กล่องต่อวันกล่องเหลือง12กล่อง นะฮะแล้วก็กล่องชมพู6กล่องแค่นี้ติดต่อกันนะครับแต่จริงๆแล้วเรามีแคมเปญพิเศษอีกมากมายที่ทำให้คะแนนรถเนี่ยสะสมได้อีกนะครับไม่จำเป็นต้องขายอย่างเดียวนะฮะมีเรื่องกิจกรรมมีเรื่องเข้าได้ point เหมือนกันหมดเลยนะฮะอันนี้ก็ง่ายๆแค่วันละ19กล่องรับรถไปเลยครับมินิคูเปอร์ฮะถัดไปครับ นี่ MX-5 Roadster ในตำนานนะครับ2ประตูนะฮะรุ่นนี้นี่ลอง Porsche มาหน่อยหนึ่งก็แค่วันละ25กล่องแล้วสุดท้ายถ้าอยากได้ Porsche Cayman 718 ครับขายแค่วันละ50กล่องนี่เลยนะครับแล้วก็กล่องเหลือง33กล่องคือจริงๆอ่ะง่ายมากเพราะว่าในวงการอาหารเสริมเนี่ยนะฮะหรือคนที่ขายเป็นแล้วแล้วก็ขายทาง Facebook เป็นเนี่ยวันหนึ่งเขาส่งกันไป100กล่องนะครับเพราะฉะนั้นเผลอๆ5เดือน6เดือนก็ได้แล้วรถก็แตกแล้วนะครับอันนี้โอเคกลับมาหน้าผมฮะเราตั้งใจทำแคมเปญนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ตัวแทนขับรถหวังว่านะในภาพผมเนี่ยไม่ได้แบบแจกขี้หมูขี้หมาเหมือน ที่เขาแจกกันนะคัน2คัน3คันอันนั้นไม่ดีนะฮะอันนั้นมันธรรมดาไปแสดงว่าไม่ professional นะครับคือของเรานี่อย่างล่าสุดเราแจกบ้านไป10กว่าหลังเมื่อตอนที่แจกเบนซ์ก็แจกไป12คันนะครับขนาดว่าถ้าเกิดว่าอันนี้เป็น Amado นะ12คันแต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นขายเท่ากันเหนื่อยเท่ากันเนี่ยเราแจก12คันนี่แบรนด์อื่น โอ้โห ถ้าเราแจกพอๆเขานี่เราต้องแจกถึง เท่าไหร่ โอ้ถ้าเราขายแบรนด์อื่นอะ แล้ว โอ้40กว่าคันอะ ไม่ได้คือ ทุกคนลองกดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับคือชีวิตเราสั้นนะฮะอย่าไปลงทุนผิดที่แล้วก็ ไม่ยั่งยืนนะครับลองคิดดูแล้วกันผมก็ฝากความเห็นเอาไว้เพราะว่าเราก็อยู่ในวงการ ขายของออนไลน์เนี่ยเราก็อยากให้วงการเนี่ยเติบโตไปอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ มีความรู้ด้วยนะครับทุกวันนี้อยากจะบอกเลยว่า Facebook เนี่ยเปลี่ยนอัลกอริทึม เยอะแยะมากมายนะครับหลายคนก็ตายไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่ Amado นี่เรายังสอนทุกๆอย่างนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยก็กำลังจะเริ่มสอน รอบใหม่ 4 คลาสเป็นอัปเดตเวอร์ชันใหม่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยใครที่ยังแบบลุ่มหลงกับการ boost post เลือก interest เนี่ยอยากจะบอกว่าวันนี้เชยแล้วนะครับคือวันนี้เขาไปไกลแล้วแล้วเราก็สอนทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองตั้งใจดูนะครับฝากเลยนะฮะแค่ 9,999 บาทวันนี้นะครับแล้วก็ทองเมื่อสักครู่ออกมาโชว์แล้วนะฮะ แค่200ก้อนค้าได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยกล่องชมพูเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเผื่อแบบว่าใครที่แบบอยากจะฝึกขายก่อน อันนี้เริ่มต้นเนี่ย200ก้อนก็ขายได้แล้วแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะฮะของดีนะครับ ก้อนชมพูนี่ถูทิ้งไว้นะครับ ล้างออกเนี่ยขาวทันทีนะฮะ มีบอกสรรพคุณมีห่อให้อย่างดีนะครับบอกสรรพคุณเลยว่าประกอบด้วยอะไรบ้างช่วยอะไรบ้างนะครับก้อนละ100กรัมด้วยนะลองไปดูว่าในตลาดเนี่ยเขากี่กรัมราคาเท่าไหร่เรานี่คิดมาหมดแล้วนะครับว่าเราอยากให้ทุกคนมาเริ่มต้นใหม่กับเรานะครับ กล่องสีเหลืองสีส้มเนี่ยนะฮะอันนี้ล้างหน้าพร้อมน้ำเปล่าสิวจะหายทันทีนะครับดูหน้าผมเนี่ยล้างทุกวันนะสิวไม่มีมานานแล้วนะครับ ง่ายๆเลยไม่ต้องไป ใช้อะไรเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับธรรมชาติด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมาจาก วิตามิน E ดอกคำฝอยอันนี้เป็นการล้างหน้าด้วยธรรมชาติและช่วยลดสิวด้วยนะครับค้ากันได้200ก้อนปุ๊บรับทองไปเลยแล้วถ้ารวมทีมกันมานะฮะใครที่มีทีมอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยกับการตลาดฉาบฉวยพอแบรนด์เริ่มขายไม่ออกของก็ฝุ่นเกาะอยู่ที่บ้านแล้วเจ้าของแบรนด์ก็ไปผลิตแบรนด์ใหม่แล้วก็ไปฉาบฉวยกันใหม่เนี่ยเราลองมาขายอะไรที่อยู่ยั่งยืนกับเราเนี่ยตลอดไปนะเพราะอมาโดทุกตัวเนี่ยอยู่กับเรามา3ปีแล้วนะครับยอดขายยังเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะฮะแล้วก็ สนุกสนานตลอดนะครับแล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยเราทำกันแบบเป็นระบบดูนะฮะเดี๋ยวกล้องสาดไปหน่อยเอาไอ้นี่ออกได้แล้วนี่นะฮะแฟ้มทุกแฟ้มเนี่ยเป็นแฟ้มตัวแทนที่มียอดขายเกิน1ล้านบาทขึ้นไปนะครับพอเราดูแลถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จับมาใส่แฟ้มนะครับแล้วก็มีการประชุมนะครับทุกสัปดาห์เพื่อดูความเป็นไปแล้วก็ดูแลชีวิตของทุกๆคนแล้วก็มีที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับดูว่าเราพัฒนาไปแค่ไหนนะฮะเราทำกันแบบเป็นบริษัทจริงๆนะครับไม่ได้มีตัวตนหรือว่าล่องลอยนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ ปลายเดือนเมษายนนะครับมารับกุญแจรถไปขับกลับบ้านฟรีๆมีอะไร inbox มามีอะไรไลน์มาหรือติดต่อตัวแทนทั่วประเทศที่คอมเมนต์อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็ ยังไงก็ขออวยพรให้ใครที่คิดจะเริ่มต้นหารายได้เสริมนะครับหรือว่า เริ่มต้นขายของออนไลน์นะครับก็รุ่งเรืองขายดีๆแล้วกันนะฮะวันนี้ย้ำอีกทีสุดท้ายแล้ว สบู่200ก้อนรับทองแท่งครีมน้ำผึ้ง50กล่องรับทองแท่งนะครับแล้วก็ครบแสนก้อนใน5เดือนรวมทีมมารับอีก1ล้านกำไรอีก5ล้าน5ทองอีก500แท่งนะครับอันนี้ 25,000 รับ1ล้านบาทนะครับไปรวมทีมมาเลย5เดือนนะฮะแล้วก็กำไรอีก 3-4 ล้านนะครับ นี่2อันนี้สต็อกแค่ 999 บาทนะครับนี่คอลลาเจนพี่โตนะฮะแล้วก็กาเน่ฟูและขาวตอนนี้เพิ่งส่งตรงมาจากเกาหลีล็อตใหม่มาแล้วนะครับก็สั่งได้เลย2ตัวนี้ขายดีมากนะฮะ แล้วก็ลดความอ้วนในตำนานของพวกเราครับยังคงอยู่ฮะ3ตัวนี้ 9,999 บาทเริ่มเป็นตัวแทนจำหน่ายทันทีนะครับแล้วก็สต็อกครบ 36,000 เนี่ยก็รับทองคำนะครับอันนี้ก็มีทองให้เหมือนกันแต่ว่าเราแจกจนเราไม่อยากจะพูดแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ควรจะแจกแล้วแจกเป็นเส้นด้วยไม่ได้แจกเป็นแหวนเป็นวงเป็นเศษทองฝอยนะครับคือบางทีเนี่ย เอาทองฝอยมารวมกันเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนบิงซูใช่ไหมแต่พอไปชั่งน้ำหนักจริงๆเนี่ยมันก็คือแค่ทองเส้นเดียวอะนะครับแต่เราแจกทองเป็นเส้นนะครับอันนี้ก็ฝากคิดนิดนึงแล้วกันนะฮะใครที่เห็นว่าเราพูดในสิ่งที่จริงนะครับกดเครื่องคิดเลขพิสูจน์แล้วรบกวนกดแชร์นิดนึงนะฮะจะได้ ช่วยเหลือให้เพื่อนมนุษย์เราเนี่ยนะครับได้พบทางสว่างแล้วก็ไม่เหนื่อยผิดที่นะครับจะได้ไปดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวนะครับแล้วก็ดูแลลูกเราจ่ายค่าเทอมลูกเราได้นะครับยังไงผมทำธุรกิจด้วยความตั้งใจแล้วก็ไม่เอาเปรียบใครนะครับอยากให้ทุกๆคน คิดให้ดีก่อนการลงทุนนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจมอยู่ที่เซ็ตพอยต์นะคะ โชว์รูมรถสปอร์ตสุดหรูค่ะ แต่ก่อนที่จะมาบอกว่าวันนี้จะมาทำอะไร เจมขอเท้าความก่อนนะคะ ค่ะ ในปี 57 ค่ะ เราเป็นแบรนด์แรกที่แจกทองให้กับตัวแทนจำหน่ายค่ะ ถือว่าเป็นต้นฉบับของการแจกทองเลยก็ว่าได้ค่ะ ค่ะ และในปี 2558 นะคะ เราก็ได้แจกรถ BMW ให้กับตัวแทนจำหน่ายค่ะ ซึ่งตัวแทนก็ขับรถกลับบ้านกันไปเลยสดๆนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมีทริปเที่ยวยุโรปสุดหรูค่ะ กินดีอยู่ดีกับ Amado ด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณบุ๋มบิ๋มนะคะ
และในปี 2559 นะคะ เราได้มีการแจกรถ Mercedes-Benz ให้กับตัวแทนจำหน่ายค่ะ และในตอนนี้ค่ะ โปรโมชั่นใหม่ของเราสะสม 9 เดือน ใครที่มียอดขายตามที่กำหนด รับไปเลยค่ะ Porsche Cayman คันนี้ค่ะ
คุณอาจจะเห็นแค่กล่องไปรษณีย์เห็นแค่ลังอาหารเสริมแต่ผมเห็นจุดเริ่มต้นของการดูแลตัวเอง
20 วันวันนี้เธอลงไป 7 กิโลกับอมาโดฮะไปเลย700,000 บาทฮะ
คุณอาจจะเห็นสินค้ากระแส แต่ผมมองเห็นนวัตกรรมและความปลอดภัยคุณอาจจะเห็นกำไรของเจ้าของแบรนด์แต่ผมมองเห็นรายได้ของตัวแทนจำหน่ายที่จะนำไปสร้างความสุขให้ครอบครัวทั้งหมดที่ผมพูดมาคุณอาจจะมองไม่เห็นอะไรเลยแต่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผมและเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของตัวแทนจำหน่ายอีกมากมายนะไม่ถ้วนถ้าถามว่า Amado แตกต่างจากแบรนด์อื่นตรงไหนถ้าตอบแบบทั่วๆไปผมว่าก็แตกต่างกันตรงนี้คือความรู้ที่ผมสะสมมาตลอด10 ปีแล้วก็ส่งมอบให้ทีมส่งมอบให้ตัวแทนจำหน่ายไปสร้างธุรกิจที่มั่นคงแข็งแรงเหมือนการให้ปลาทานตัวเดียวก็อิ่มแค่มื้อเดียวแต่เราให้เบ็ดที่แข็งแรงและมีคุณภาพสามารถตกปลาทานได้ต่อชีวิต แต่ถ้าตอบแบบสไตล์ผมมันต่างกันที่จิตวิญญาณ